กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูพามาเก็บตกสิ่งที่คราวก่อนเราไม่ได้ไปทำกันที่ดุสิตธานีหัวหิน ทริปนี้รับรองว่าทั้งชิลทั้งฮาทั้งอิ่ม และปิดท้ายด้วยงานใหญ่ที่แอดปานรีสอร์ทบอกเลยว่าครบทุกอารมณ์ แม่อะตอมพ่อตาหนูและน้องอนูภูมิใจเสนอ Travel Therapy ตอน หัวหินปราณสนุกแน่เมื่อคุณแม่เป็นนักร้อง
กลับมาอีกแล้วค่ะ
วาร์ปมาที่ห้องพักนั่งมองทะเลกันก่อนเลย แต่คราวนี้ห้องเราอยู่ใกล้ทะเลมากขึ้นค่ะ เห็นเต็มตาขึ้น และห้องสะอาดครบครันเหมือนเดิม ภารกิจแรกสำรวจโรงแรม ด้านหน้าของโรงแรมเหมือนคฤหาสน์เลยค่ะ สวยหรูย้อนยุคขนาดนี้จะพลาดได้ไงคะ นางแบบประจำช่องของเราก็มา งั้นวันนี้หนูขอรับหน้าที่เป็นช่างภาพถ่ายแบบให้คุณแม่แล้วกันนะคะ
นี่ป๊าป๊าเป็นไงคูณสิบก็ยังชัด
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปแบบพอได้ลง ไอ จี ก็เข้าพักที่ล็อบบี้ค่ะ บอกเลยว่าล็อบบี้ของที่นี่คือที่สุด นั่งปุ๊บใจละลายเพราะมันกว้าง โล่ง หรู กลิ่นหอมเฉพาะตัวของโรงแรมลอยมาแตะจมูก พร้อมเสียงเปียโนคลอเบาๆ ทำให้รู้สึกเข้าสู่โหมดพักผ่อนแบบทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หัวหินก็ต้องทะเลสิคะ ลงไปเดินเล่น ลมทะเลพัดมาประทะทรายขาวๆที่สัมผัสกับฝ่าเท้านุ่ม ละมุนจนเผลอเดินไปไกล นึกขึ้นได้ต้องซ้อมเต้น ก็เลยมาเต้นที่ริมชายหาดนี่แหละค่ะ ซ้อมเต้นกันทำไมน่ะหรอคะ ถ้าเพื่อนๆดูถึงท้ายคลิปจะมีคำตอบค่ะ
เออ โอเค โค้งหนึ่งที จบแล้วค่ะ
กลับแล้วครับ
เดินเพลินจนท้องร้องเราเติมความสุขกันที่ San Marco ห้องอาหารอิตาเลียน ที่จำลองบรรยากาศแบบเวนิสเหมือนเดิมค่ะ เพราะติดใจตั้งแต่ครั้งก่อนก็ต้องมาซ้ำค่ะ ฟินสุด
หายใจเข้า
เช้ามาคุณแม่ฝึกไทชิกับคลาสที่ได้จองไว้ เพื่อนๆฝึกกันเสร็จถ่ายรูปแยกย้ายแต่คุณแม่ยังคงฝึกต่อลำพัง
หา
จนสำเร็จพลังลมปราณขั้นสูง พร้อมกินทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วค่ะ
ผลไม้ค่ะ
แต่บุฟเฟ่ที่นี่เขาให้เยอะจริงๆนะคะ กินเสร็จอากาศกำลังดีเราจึงไปเดินเล่นที่ฟาร์มออแกนิคของโรงแรม เจอแพะน่ารักมาก
น่ารักจังเลยอะป๊าป๊าถ่ายกับอันนี้ยัง
น้องขนฟูน่ารักแบบละลายใจ และเชื่องมากๆเลย เราได้เจอน้องแพะที่สีหายากด้วยนะคะ เป็นสีที่มีเพียงหนึ่งในร้อย
อันนี้จะเป็นหนึ่งในร้อยค่ะ ที่จะมีสีนี้ค่ะ
ตัวสีน้ำตาล
หนึ่งในร้อย
เห็นไหมสีโปรดของหมอมีเลย
หนึ่งในร้อย
ดูยังไงตัวไหนตัวผู้ตัวเมียคะ
ถ้าตัวผู้เขาจะมีเขาค่ะ
เล่นกับน้องแพะยังไม่ทันจุใจ คุณแม่ก็นึกขึ้นได้ว่าต้องไปฝึกสมาธิจากขันทิเบตที่ Devarana Wellness ค่ะ เสียงก้องของขันมันทำให้รู้สึกเหมือนใจนิ่งลงจริงๆ คุณแม่บอกว่าถ้าฝึกทุกวันน่าจะช่วยให้ใจสงบขึ้น แต่พอลองเคาะเอง ถ้าจะไม่รุ่งค่ะ เคาะไปเคาะมาคล้ายเสียงรถขายไอติม หิวเลย
ป๊าต้องตีไม่เก่งอ่ะ
การทำสมาธิจากขันทิเบต
สนุกมากเลยค่ะ ดีมาก
ยังค่ะ ยังไม่พอ กลับไปที่ห้องคุณแม่ยังแวะดูโปรแกรมของคลาสต่างๆของโรงแรม เตรียมจองอีกแล้วค่ะ แล้วก็ออกไปข้างนอกต่อเพื่อกินบะหมี่ร้านนำชัยชวนชิม เส้นดีน้ำซุปหวานกลมกล่อมอร่อยมากๆ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แล้วก็ของกินเล่นสับปะรดทอดกับกล้วยทอดป้าเจ๊ กรอบ หวาน เปรี้ยว ครบรส อร่อยแบบนี้ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ
Yummy. Yummy.
ช่วงบ่ายเราแวะมาที่วังมฤคทายวัน บรรยากาศร่มรื่นมีสถาปัตยกรรมสวยๆ และเราก็ได้ร่วมทำบุญโดยบังเอิญ อิ่มใจไปอีกแบบ แถมยังอิ่มท้องด้วยนะคะ เพราะในงานเขามีอาหารเลี้ยงด้วย กลับโรงแรมมาสู่คลาสเรียนที่คุณแม่ได้จองไว้ เฮ้อ กิจกรรมเยอะดีแท้ หนูได้ร่วมฝึกโยคะกับคุณแม่ เป็นไงคะ พอใช้ได้ไหมคะ ฝึกเสร็จพลังยังเหลือหนูขอปลดปล่อยด้วยการต่อยมวยก่อนนะคะ แบบนี้ค่อยใช่หนูหน่อย
คนสวยกินอะไรคะคนสวย ข้าวผัดปูต่อนค่ะ ข้าวผัดปูก้อน
ได้ครับ
ต้มยำปลากระพง ทอดซอสมะขาม
เย็นนี้เรากินที่ครัวห้วยทราย ร้านดังย่านนี้รสชาติคือดี ร้านใหญ่มีดนตรีสดด้วยนะคะ ได้ User Choice ด้วยค่ะ เข้าสู่วันใหม่ ได้เวลาเช็คเอาท์ เราไม่ลืมที่จะไปร่ำลาน้องควายกับน้องแพะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าลูกควายร้องยังไง พี่ชาวไร่ของโรงแรมเห็นเรามีใจเลยเดินทางไกลไปเพื่อหากฐินมาให้เราป้อนน้องแพะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ชาวไร่ของโรงแรม
มา มาดำว้าย ว้ายว้ายตัวใหญ่ไม่น่าเชื่อคิดแล้วว่าจะไม่สาบเออ อ๋อใบกระถินใช่ไหมคะ
คุณพ่อแทบจะขโมยเจ้าหนึ่งในร้อยกลับบ้านเลยค่ะ
เอ๊ะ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 หลับแล้วครับ
แล้วก็แวะกินมื้อเที่ยงที่ Debo Café เป็นร้านเก๋ๆบรรยากาศดีมองเห็นวิวทะเลไกลๆ เป็นร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มะตูมกับคารามารี่
น่ากินมาก น่ากินมาก
บอกเลยว่ามันอร่อย เข้มข้น หอมมะนาวสุดๆ
หน้าตาฟินเวอร์
สปาเวอร์อะ
อเมริกาโน่นี่
เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ปลื้มปริ่มมากค่ะ
ตาเอ๋
จากนั้นก็แวะ Pranberry Café คาเฟ่เรือนกระจกกลางสวน สั่งกาแฟแล้วเดินเล่นในสวน ต้นไม้เขียวๆล้อมรอบ ถ่ายรูปมุมไหนก็คือสวยค่ะ ที่นี่มีที่พักด้วยนะคะ และแล้วพวกเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง และไฮไลท์ของทริปเรา แอทปราณรีสอร์ท ขอเฉลยตอนต้นคลิปที่เราซ้อมเต้นที่ทะเลกันนะคะ คือเรามาที่นี่เพื่อร่วมงานครบรอบ ยี่สิบ ปีของรีสอร์ท เรามาก่อนถึงวันงานเพื่อพักผ่อนและสัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่ และรับรู้ถึงความเรียบง่าย แต่เก๋และอบอุ่นของรีสอร์ทติดริมทะเลปราณบุรี ที่นี่จะมาเดี่ยวมาคู่หรือมาเป็นหมู่คณะก็พร้อมรับรองค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเป็น petfriendly ที่ใครๆก็อยากพาน้องๆมาค่ะ และเมื่อวันงานที่เราตั้งตารอมาถึง และแล้วปาร์ตี้ ยี่สิบ ปี แอทปราณรีสอร์ทก็เริ่มขึ้น เมื่อนักดนตรีเริ่มบรรเลง แขกประจำที่ได้รับเชิญ และได้รับรางวัลพักฟรี ทั้งหมาทั้งคน มานั่งรวมตัวชิลๆ ดื่มกินกันด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ มีดนตรีสด อาหาร เครื่องดื่มแบบจัดเต็ม ใครที่อยากมีโอกาสดีๆเหมือนพวกเราก็แค่ติดตามเพจ แอทปราณรีสอร์ทไว้เลย มีกิจกรรมดีๆบ่อยค่ะ ถ้าได้พาน้องๆไปพัก แล้วจะรักที่นี่เลย สนุกทั้งคนทั้งหมา มีเกมแจกรางวัลน้องๆไม่อั้น เด็กๆก็ได้แสดงออก คุณน้าโป้งเจ้าของสุดเท่ กล่าวต้อนรับอย่างเป็นกันเอง แถมยังแสดงคอนเสิร์ตกับครอบครัว มอบความสุขให้กับแขกในงานกันจนนั่งไม่ติดเลยค่ะ สลับด้วยการวิ่งของเจ้าตูบ ระหว่างที่หนูรอลุ้นว่าน้องตัวไหนจะได้เป็นแชมป์
ええ
หันกลับไปที่เวที
ええええ。
คุณแม่ คุณแม่ไปเป็นนักร้องแล้วค่ะ งานนี้เต็มไปด้วยมิตรภาพเสียงหัวเราะและเซอร์ไพรส์ และนี่คือทริปเก็บตกหัวหินปราณบุรีของเรา สนุกครบรสอบอุ่นใจ และกลายเป็นสิ่งที่ยิ้มได้ในทุกครั้งที่นึกถึง ใครที่ชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย